เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับ นี่คือกิจวัตรที่ว่าประจำวันของ อ่า ในไส้ในไส้คนเลี้ยงโคนะครับ เลยวันนี้ในกิจวัตรในตอนนี้เวลาเตียได้นะวันนี้ มีกิจวัตรประจำวันนะครับที่ว่าตีตัวตีต้องมีต้องทำ ของนายตาวอนนะนายตาวอนที่ว่าคลิปนี่นี่นี่ไปปานไหนเดี๋ยวไปตัดหญ้าไหนนี่ หมดดอลลาร์เนาะ ก็จากที่ว่าเราเริ่มต้นใต้คลิปนี้ไปอีกประมาณกิโล โอ้ห้าห้าโลว่าอยู่ห้าโลว่างไปกับสิบโลครับ นี่แหละป่องกลางไปแล้วเริ่มเริ่มไปแล้วกันนึงกันนี่นายตาวอนไปแล้ว นี่ครับกิจวัตรของ คนเลี้ยงโคนะครับผม ก็คือเรื่องอาหารของโคเนี่ยทำกัน ตัวมันต้องเป็นอาหารสดกัน